ครับสำหรับ checkpoint ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการนำ dip switch ที่ หนึ่ง ตัวนี้ครับ กับ dip switch ที่ สอง มาคูณกัน แล้วก็จะได้ค่าแล้วก็จะเอาทาง seven segment นะครับ ในส่วนของโค้ดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ในส่วนของวงจรนะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นนี่คือเป็น สิบห้า คูณกับ สอง นะครับ ก็จะได้ สามสิบ หรือจะเป็น แปด คูณกับ สิบห้า นะครับ ก็จะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ หลักนี้ก็จะดับครับ หรือเป็น แปด คูณกับ แปด ครับ ก็จะได้ หกสิบสี่ ครับ ครับ ประมาณนี้ ในส่วนของวงจร checkpoint ที่ หนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ